เงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับหกสิบเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายไม่เกิน สิบ ไร่ ชัชวาลกังขาโดนหั่นเงินสดไร่ละ ห้าร้อย แบ่งจ่ายให้เกษตรกรซื้อปุ๋ย สารเคมี ผ่านแอปธกส ช่วยชาวนาจริงหรือ กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับ วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ คืบหน้าแจกเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทล่าสุดนะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในการประชุม มีแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับหกสิบเก้า นะครับ โดยหนึ่งในสี่มาตรการ เป็นโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับ ศักยภาพพื้นที่ หรือเงินช่วยเหลือชาวนา คาดว่าจะใช้งบประมาณ สามจุดเก้า หมื่นล้านบาทนะครับ สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนา หรือโครงการสนับสนุน ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับ ศักยภาพพื้นที่ มอบหมายให้ กรมการค้าภายในร่วมกับธกส จัดทำโครงการ ในส่วนของการสนับสนุนอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบ ไร่ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตผ่านกลไกกระเป๋าเงินของธกส ในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ ล่าสุดนะครับ นายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พรรคไทยสร้างไทย ได้กระทู้ถามในสภา พร้อมกับตั้งคำถามตรงถึงนบข ว่ามาตรการที่ออกมาเพื่อช่วยชาวนาหรือซ้ำเติมกันแน่ จากที่เคยให้เงินสดไร่ละ หนึ่งพัน บาท กลับลดเหลือแค่ไร่ละ ห้าร้อย บาท อีกครึ่งหนึ่งกลายเป็นปุ๋ยที่ชาวนาไม่ต้องการ แถมยังต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอป บี เอ เอ ซี Mobile ถามจริงนะครับ ชาวนาอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ใช้แอป กัน เป็นกี่คนนะครับ ในขณะที่ราคาปุ๋ยพุ่งเกินกระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย ค่าน้ำมันค่าแรงค่าไถ ไม่มีอะไรลดลงเลย แต่มาตรการรัฐบาลกลับลดลงเฉยๆ ผมถามแทนพี่น้องชาวนาอีกครั้งว่านี่คือนโยบายที่ยืนข้างชาวนาหรือไม่ จึงขอฝากถึงรัฐบาลและนบข.ถึงเวลาทบทวนมาตรการนี้อย่างจริงจัง เพราะสิ่งที่ชาวนาเรียกร้อง ไม่ใช่ของฟรี แต่คือความเป็นธรรมและความอยู่รอด อย่างไรก็ดีหากพี่น้องเกษตรกรสามารถทำอาชีพเกษตรกรรม ต้องมีปัจจัยการผลิตที่เพียบพร้อมเข้าถึงต้นทุนการผลิตที่ถูกลง และสำคัญขายผลผลิตได้ในราคาที่ไม่ขาดทุน มาตรการช่วยเหลือต่างๆก็คง ไม่จำเป็นนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ เกษตรกรนะครับสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ สำหรับการสนับสนุนนะครับรัฐบาลจะสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิต ไร่ละห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินสิบไร่ สำหรับโครงการนี้นะครับครอบคลุมปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์นะครับ ส่วนเงื่อนไขนะครับเกษตรกรต้องลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กและต้องมีหลักฐานแสดงสิทธิ์การถือครองที่ดินและการปลูกข้าวนะครับ ครับในความคิดเห็นส่วนตัวของกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับ จ่ายให้พ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยเข้ากระเป๋าเงินโดยตรง ไม่ต้องมาแบ่งจ่ายเป็นค่าปุ๋ย ค่ายาไร่ละห้าร้อยบาท จะเป็นสิ่งที่พ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องการ และตอบโจทย์เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าปัจจัยการผลิตพ่อพี่น้องชาวนา ไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยพ่อพี่น้องชาวนาก็จะได้เลือกซื้อตามความต้องการของตัวเอง และได้ผ่อนผันกับทางร้านค้าอยู่แล้วนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเก็บเกี่ยวถึงจะมีการจ่ายให้กับทางร้านค้าที่พ่อแม่พี่น้องชาวนา ไป เชื่อมาใช้ก่อนนะครับ ก็ฝากไปถึงรัฐบาลนะครับก็ขอให้ทบทวนนะครับขอให้เป็นการจ่ายเงินตรงเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยตรง เหมือนกับ ปีที่ผ่านๆมา จะเป็นการตอบโจทย์ให้กับพ่อพี่น้องชาวนาดีที่สุดนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดการใดก็กราบขออภัยสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ